วณิพกทำนายฝัน ฝันเห็นช้าง พลังอำนาจปัญญา สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด ฝันเห็นช้าง สัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมืองสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจ ปัญญา และความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ที่ปรากฏในความเชื่อและวัฒนธรรมของมนุษย์ทั่วโลกมาแต่บรรพกาล ช้างในโลกแห่งความฝัน สัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจจากตำราโหราศาสตร์และวัฒนธรรม จากยุคสมัยแห่งอาณาจักรโบราณจวบจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องช้างในความฝันได้สถิตอยู่ในจิตสำนึกของผู้คนเสมอมา ตำราโหราศาสตร์ชั้นสูงทั้งของไทยและต่างประเทศต่างกล่าวถึงช้างในความฝันว่าเป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคล บ่งบอกถึงพลังอำนาจ ความแข็งแกร่ง ความเฉลียวฉลาด และความสำเร็จในชีวิต หากใครฝันเห็นช้างไม่ว่าจะเป็นช้างเชือกใหญ่ ช้างสีขาวหรือช้างที่กำลังเดินอย่างสง่างาม โบราณอาจารย์ท่านว่าผู้นั้นกำลังจะได้รับสิ่งดีๆที่เป็นมงคล มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือได้รับการยกย่องเชิดชู ในวัฒนธรรมไทย ช้างเป็นสัตว์มงคลที่ผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศชาติ การฝันเห็นช้างจึงอาจหมายถึงการได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือแม้แต่การได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ความฝันเห็นช้างในยุคแห่งความท้าทาย เชื่อมโยงพลังอำนาจสู่โลกปัจจุบัน ในยุคที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยการแข่งขันและความไม่แน่นอน ความฝันเห็นช้างกลับมีความหมายที่ลึกซึ้งและสอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบัน ลองจินตนาการถึงช้างในบริบทของโลกยุคดิจิทัล พลังอำนาจของช้างอาจเทียบได้กับความสามารถในการเป็นผู้นำ และการสร้างอิทธิพลในโลกออนไลน์ ปัญญาของช้างอาจสะท้อนถึงความเฉลียวฉลาดในการใช้เทคโนโลยี และการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย และความสำเร็จของช้างอาจสื่อถึงการบรรลุเป้าหมายในชีวิต และการสร้างความมั่นคงในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากคุณฝันเห็นช้างในยุคนี้ อาจตีความได้ว่าคุณกำลังได้รับสัญญาณแห่งพลังอำนาจ และความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามา อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือประสบความสำเร็จในโครงการสำคัญ ความฝันนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้า